เออขึ้นแล้วเนาะเอาเลบร้อยหมดนี่นี่ทุกคนอันนี้คือผลงานของลิงนี่ตอนนี้คอ,อยยุวันเก่ยงย่างนะมาเก่ยงย่างเนี่ยขึ้นกระมงสองครอนที่แป๊กเลยทุกคนเลย <laughs> เป็นหมู่บ้านที่เอาลิ่งมาสอนขึ้นกีซี่เดี๋นี่ไอ้เพิ่นนี่ไอ้เพิน่นอะไรสิผ้าละวานหมดนี่บ้านเจ้าในมีลิงจก้กโตที่ก็เจ้าสอนขึ้นกีซี่ <laughs> ใหญ่โตเนาะอันนี้ลิงเจ้านี่เนาะนี่นี่ทุกคนขนาดนี้มันมันแพงมาฮะนะมันอุ้มมาฮะนะเออตัวตัวผู้หรือตัวเมียดีนะตัวเมียตัวเมเนาะเอออุ้มมาเนาะมันว่าลูกมันว่าลูกจะไงเนี่ยมันแพงเนาะเออตัวนี้นี่ขึ้นกิซี่ได้เลยวะตัวนี้ ขึ้นได้เนาะไดก็น่าจะภาพไปล่องเออล่องได้เนาะเออไปปะก้อนก้อนเอื้อมดเดี๋ยวเดี๋ยวผ่าทุกคนย่างเลาะไปฟุ้งก้อนไปผ่าย่างเลาะได้ปะไปย่าหายงเล่เบิ้งเบิ้งแต่ไรขึอนก้อนดีๆผ่าวันนี้ก่อนเดี๋ยวจะทดลองมันโอ้จักรงเขาขึอนวันนี้แปดสิบปลายแปดสิบปลายเนาะเออ เอาลิงมาสอนขึ้นกี่ซี่เนาะที่เจ้าก็สั่งฮ็ดเนาะอ๋อสบายดีสบายดีเข้าทางไหนนี่เออที่เจ้าใส่น้ำหมอด่านนะพี่เนาะอ๋อสบายดีอ๋อดีดีดีอ๋ออันนี้เนาะโอ้ยุกั็ยุยุ่งลำกันกับงวเลยเนาะ

ึกเองเนาะโอ้โ้บอจะฝึกลิงนี่จะโถอจะฝึกนี่สีกก่าโตสิกัโตเนาะออไเ็นหานขี้ซี่บัวานนี่บใบบัววานี่ตูตัวเมนี่นะตัวเมยนี่ตัวตเมียเบิร์ดแหละอ๋เอาต้ผู้เอาบออมันดื้อ มันด oh, yes, so, I mean, ื้อเนาะอ๋ลิงยังอันนี้ลิงกอกนี่บ่ลิงลิงบ้านเฮานะบ่ลิงบ้านเฮานี่แหละลิงดงลิงดงลิงบ้านดงเมืองบ่แม่นบ่ลิง่บ่กลิงหางยาวมนกแบบนึงอีกอันนี้ลิงหางสันหัวเียงอจักปีนีปีแล้วบ่ เออซื้อไ c สีเนาะด้อเออมากยูเคยงมันจะกินเขานะมันยานเจ้าเลยเนาะอยมนมีมีจังราคาเคยนี่นะเนเื่ยคุณคุเน้เป็นเจ้าขอใช้ลิงนะเน่เพื่อนเออตัวก็มีเนาะยูยูยูเท่าไหร อันเจ้าออกปหาไม่ใช่ไหมเลี้ยวซ้ายแม่แม่เลี้ยวซ้ายหมู่บ้านนี้เห็นกับเจ้าขึ้นอันขึ้นอยู่ไหนบ้านนี้อันลิ่งเจ้านี่เฮ็ดอะไรได้เอ้านอกจากขึ้นกีซี่แล้วนี่เฮ็ดอะไรเนี่ยบอเรมีเฮ็ดจังแล้วไม่แต่ขึ้นกีซี่นะโอ้ช่วงนี้ทดสอบมันเฮ้อมันขึ้นมังงิ้ก็ได้บอได้แต่ได้เนาะมังงิ้วโอ้เป็นย่านเจ้าเนาะเปนย่านเจ้าของนะพ่อพีเนาะเออเออที่เจ้าก็สร้างเฮ็ดนะที่เจ้าก็เนาะ เออเนาะเนี่พูดาเออโอ้สางเฮ็ดเนาะทางกองบ้านบ่ไหนท่านขางบ้านเนาะอือเอ้าพูดเฉพานอุมานนี้ อกรเลยมันมันมันคืออูมร mm. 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 yeah. ีบ oh ลิงวิ่งจาก็อูมาเออเอองน่ะนี่ไงเออเิหวงหยันยันมาเนอะบอกมันคืออู้มาเออมันจะได้บเนาะฮะไอียานมึงอือหญ่อีตัวนี้เนาะ

สามสิบปีบัวริ่งนี่แม่นคนอนไรอยงเี่กู้ซ้ำคนใครตีมึงเบิ่งมไหมเห็นเท่งพคนอันนี้เนีมันเฮ็ดยังนี่นะเห็นนางบบุบบุบเลยนะเฮ็อยั่งหายวอนมี้ยั่งหายแล้ววันนี้เนาะยั่งหายเออเขาเขาเขาคู่หรือญาติแล้วเนาะอันนี้เขึ้นเจ้าเนาะออ๋ลิงเจ้าอยู่หน้าอ๋อ จังสีเนาะอันนี้ทั้งทั้งอันเข้าบ้านนี่เนาะหมู่บ้านฟึกลิงขึ้นขี้ซี่ทุกคนขระเจ้าขระเจ้าแบบช่างเฮ็ดอันนี้กันเนาะอ๋อนี่ต้นอันหักอันนี้อีกนี่เนาะจะจับกมไม่ได้เนาะผ่าจับกมไม่ได้เนาะน้องจับจะขอมเนาะได้ตัวนี้ได้มบได้ มันบ่มันบ่ได้หายบ่ได้นี่เนาะก็ถ้ามันใหญ่กว่านี้มันหายบ่ออันสาจนเข้าไปขึ้นี่นี่เนาะบ่มื้อนี้บ่ไปมนชินบ่บ่เจ้าบ่อยู่อ๋อเวลาเฮาฝึกนี่อายุจักปีเฮาฝึกได้ประมาณปี2ปีันสิใหญ่ต แต่ละคนก็ตัวใงญ่ิดันนี่มีใหญ่กัวนี้ก็มีนึกหึงบ่จังเป็นหึงเนาะสองาเดือนอะมฮอดดอกสองสามเดือนแต่ว่าเป็นโอ้ประมาณเดือนแต่วโตบ่ประมาณอาทิตนึ่งอทิตนึงได้เนาะได้ตัมันง่ายมันกตมันกัี มีแนวยีไงบ่าสิไปแอบโหลดบไดแมนมีแนวอีบ่โอ้ยเอ้าจะไปแอบโหลดมันก็บ่เป็นโอ้ยนก็มีขามีจานอีกอันนี้ยัได้จะไุงวานักแหแล้วโอ้หนนั้นซันเนาะอันคืออยู่ไทยป่กก็เจ้าฟึกลรีขึ้นมะพาวเด้่ยอยู่ไทยได้บ้านนอามาฟึกงรีขกี่สีมันบ่นมีข้าวเื่อข้าวเด้เนาะใครแมวันเท ทั้งหมดป้าค่อยไปนี่ขึ้นนำ้ำกักจองเดินหน้านีาน่เนาะโ<ม>อ,อ้คักเลยนี่<ม>เดี๋ยวเอาเมื่อสอบถามลิงแล้วนะว่ามันจะขึ้นมะพร้าวขึ้นอันขึ้นก่ซี่ได้บอสทดลองขึ้นมึงงี้กันบนอสแล้วเขาเจจา้าใช่เจ้าบ่นี่บ่นี่เด้่ยเป็นอยู่หน้าเนี่ยกบบ็บอกว่าลิง<อ>ไงลิงเล่าเนี่ยอะไรังเหมือันอันนี้นะไม้ไม้ใหญ่กว่านี้นะไม้ไม้ไม้พอกบ่สเอ้ามานขึ้นไปวันนี้ อ๋อไม้พอกที่เอามากมันว่าใช่หนูนะบอต้นไม้พอกแหละเอามาสานไป็ลายหันเนาะแล้วเอาขี้ควายเนี่มาเปล้ยช่วยขี้ดินเนาะผู้บอกให้เข้าออกผู้สั่งเฮ็ดเนาะอปกติเขาจะเอาไม้เฮียก็ได้เนาะแต่เราเอาไม้พอกอ๋อเจ้าก็สั่งเฮ็ดเนาะแถวนี้เพชรบันนี้ มันมาบุคบมันบ uh. ่ลิกเจ้านี่บ่มาแล้วมันเคยยุ่ยรำการโอ้มันเคยยุ่ยรำกันอะไมันมันไม่ยอกกันบ่ยอกเลยเนาะบ่และหมอนี่หายได้ขังข่าวใบตัวใหญ่โอ้ยังยังอุ้มอยู่หมาเนี่ยนะมาใครอุ้มอยู่เนาะเออลองล่องมุดฮะขึ้นมายิงล่องๆวะ เพิ่มเป็นการพิสูจน์ทุกคนเพราะว่าแถวๆนี้นี่พื้นที่ที่ใกล้ๆเคียงแถวนี้นี่ต้นกีซี่ยังหลายต้นไม้ยังหลายเขาก็เลยฝึกเอางอนนี่ตรงนี้เป็นต้นกีซี่เฮาเจ้าดิมีไก่ต้อของนอเจ้ากันเนาะกระต้อกันอ้นก็เป็นตอเป็นังเหมือนต้นนี้โอ้โอ้เด็กตัวนึงอันเฉื่อยจะเม็ดเฉื่อยดิโอ้มันขึ้นในบุคองมันขึ้นเนาะ ของไหมเนาะปุดเองบอ่ทับอีทีสอนมันสอนมันปุดเสื้อกันบ่หรือยังไงสอนมันถึงตนใหม่ก่อนโอ้สอนขึ้คือสอนที่ที่อะขั้นตอนเนาะอืมมันโตกับได้กินเลยเป็นบีซี่สอนเป็นีซี่เลยอ๋อจักปีแล้วลิงตัวนี้นี่อายุมันนี่ยว่าจิตปี 10ปีแล้วเนาะผู Spike ้อุดจักบ่ได้เนาะได้แต่ว่ามันกนับโมันยานอืมันยานล่ะได้เนาะได้เจ้าหานคือบ่ยานมันว่าซะเออบ่ยานมันเนาะมันก็เบิ่งออกเนาะซื้อได้นะซื้อซูดูดเลียงลิงนี่ซื้อแล้วเนาะ จีีแล้ว,ไ,ลวไม่นเดือดจีดอยู่บนนี้ก็ห้ยคอยมือหนึ่งห้มุ่นน,นึงงคนบนบนใดแล้วเนาะเออเออขึ้นแล้วเนาะได้ครอ๋ออันนี้ฮะถ้ามันเส้นร่องเอาอันเอามะงี๋ยววันนี้เฮ็ยบ่ามะงี๋ยวนี่อ๋อไปไปอ๋อดีเลยทุกคนนืขึ้นแล้ว เขามอยู่ฮเขาพิษพิสูจน์มันเลยไม่หันตานาหันตานาหันปิดเอาอ๋อเด็เด็กเด็กเฮ้ยโอ้ได้เนาะโอโอเอออโอหักแล้วเนาะเหลียบร้อยอันนี้ค้างเลยวันนี้ค้างเลยค้างเลยป๊อดเอาแม่หามันค้างนี่เอนค้างนี่เอาแม่มันค้างเออตอนนี้มันค้างนี่เออดึงลง โ,โอ้ยเาะพิมลรนี่ตัวมันคางเนี่โอ้โอโอ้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 อ้โอาโอ้โ้โอ้นอ้โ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 อากอ้โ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 อ้อ้โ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 ้โอ้้อ้โอ้โ้โอ้โออนี่มันอมอกอ้อ นอกจากอันอันเอามักนี้มักอย่างแล้วปุ๊บแล้วเอามักอื่นอีกได้บ่ได้ได้เนาะพอเอาไปขึ้นสตอต้ขึ้นสีได้เนาะสงเหมันมันโอ้ใส่มันมันได้เบิดอืมแค่อยู่บีเดท่าพึ่งเสร็จมะพร้าวมันตามมะพร้าวอยู่บ้านเ้าผมนี่มีมะพร้าวไอ้ขึ้นเนาะกิซี่นี้ถ้าจะเข้าไปนี่ ได้มโลสามโลบานท่านแถวติเค่นนี่ได้ได้นาะโลอะรกี่ีเดี๋ยวนี้โลหนึ่สี่สิบพันโอ้โลหนึ่งสี่สพันเท่าได้สงโลก็ได้ได้แปดได้ปิปเลยน้อโอ้อออยังรอป้าเราดงได้ช้านี้โอเคสิาจะไปขึ้นเบิ้งนฮได้ป้อี่ไก่ไก่มี่บอมี่โยบังเออไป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 โอ้เออเอกขึ้นตัวริงที่บ้านนี่ได ส่งด่วนเร็วๆนี่ควรไปซืนนน่ะมีเขาเจ้าเอาลิงขึ้นกี่ซี่นคือเนี่แหละเฝึกให้เขาเจ้าหั่นน่ะตอยู่บ้านบานีนงไงจนี่นะนี้เนาะาตัวนี้ก็มาฝึกอืมใหญ่มนกัน2อของลอลิงันอเนเนี่ยนบ้านดันยบ้านลิงที่บ้านเพิ่นอ๋อเ่ังเน2โอ้ นีอยต้นจระเข้ร้องเสือกันมากกว่าพึ่เออพึ่งให้มันโดดพึ่งใหมันโดดเนาะแมนเกิดสีไปถึนสีดงมันอันซี่ทั้งเพื่อนร้ายเนียแมนอา่าขี้ทาบังท่องเส้นนวลนี่ขี้ซี่นี่หลายเลยหลายหลายขี้ซี่นะถ้าว่าเข้าคืนได้อุ๊บปินหลังรุดก็จะไปเอาแต่ว่าใช้เวลา ประมาณจะหนึ่งมือหนึ่งสองมือลิงซ้ำเจ้านี่โอเคแล้วใหญ่เด้ตามหลังตะลอยตะลอยทุกคนเออนี่แทงนี่นี่นี่แทงนี่นี่แทงนี่น้อยนี่เฮ็ดขึ้นแล้วนี่เฮ็ดปุ๊บปุ๊บเฮ็ดอะไรคืออะไรอ๋อโอ้โหว่ายลีเนาะไปเชิญทุกคนไปว่ายลีนี่เห็นเทิงอ๋อที่งานพี่ที่งานทั้งสิ้นลังๆพี่ เห็นไานลเห็นไหนี่โอ้เก่งเลยเนาะไหวมันใ่ญ่เนาะเออเออพีก่อนพีพีมีมน้อยนิดพี่ไตไปทางนาไปทางนาไต่ไปไปไปเบิ้งไปไปไปพูดทางน้พูดขึ้นขึ้นไมจลิ้นเนาะจ้นอ๋อลายมือไตไปไป เป็นมวนแล้บานเออสี่้นเท้าและผูกไว้อนเก่าลมีกรอ๋ออันนี้คือการออกําลังกายของมันเนาะจะเห็นโลกไม่ซิ่งอ้ไหมเนาะหนึ่งเลี้ยงข้าวเพกข้าต้องเอาไปมันขึ้นต้นไม้เีย่ลงเห็นเล่าพึดดเด๊มันเอามดดีนีีีทุกคนนี่นีนี่นีเนาะเคแล้วนี่เนาะนี่โอ้ มันมีมันก็หาเอามันก็มันเห็นก็เอาโอ้โหขนาว่ายเลยมันเน่มันเนมห่าเลยมันเน่ห่าเนมห่าเลยเน่ห่าเลยเนมห่าเลยเน่หาเลยเคร่องพเป็นใชอึบโอ้กะโดดเนาะเรียบร้อยตัวนี้นี่นี่อะไรฝ่ายมันเห็นจำปลายมัน พี่ไต่มาทางนาพี่ขึ้นไปหันเห็นอยู่บ่ห่ะโอ้ขักเนาะสูงเท่าใบ่ัวานเนาะบ่วญานเนาะโอ้เหนียวมันเนาะโอ้บได้กันเราเบาบุฟเฟมันกับเบาเนาะมีหน่อยเลยเนาะโอ้น้อยเงี้เออลงหมดเลยช่วนไหลมั่ละมุนได้นั่นฮัลโหลทุกคนนี่ โอ้บ่อยักชนแกจะได้วุ้มมัญญาดอ๋อเห็นวู้มมัญญาดขึ้นเทิงพูนขึ้นไปมันเดืดเทิงปายเหรอเห็นไหมวะมันพลอยมันกระบอกคัดมันจับเบิ่งคุณรับมันแหนมันกัดโอ้มังใส่แขวขึ้นเทิงผัวปายผัวเด้อบ้านนี้บ้านนี้ขึ้นทั้งทั้งแล้งเหมือนขึ้นทั้งงานตั้งแม่บ้านนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นแล้วขึ้นแล้วเลยขึ้นแล้วขึ้นแล้วเลยขึ้นแล้วเห็นไหมวะในงานฮะอ่านกัดมโอ้เห็ดเฮ็ด เ้นนเรียบร้อยนี่โอ้โหดิทองอพืนห่นี่ไม่ง้อหนัุคนทองนึกพื้นหังลงทองขึ้นไปหันน้ำบึงขึ้นทั้งหัวของพูนเออเน่ะขึ้นไปเท็ดเนี่โอ้ยหมุนอะกูอะเธโคตยหมุนเลย เอาไม้หันมีการมีเฮดป๊อคุณมาปล่อยเลยทุกคนบนตอนนี้เห็นเฉพาการมีเอานเม็ดดึงเอาเฮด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 ๊กนี่ได้มุนเองเยอะลยนะโอ้โหอืม เมื่อเรียบร้อยแบบนี้เนาะว่าหรือลงมาอย่เนาะลงมาทางเก่าเลยพี่พี่งานทางล่างพี่พี่งานนี่งานนี่ตายไปตรงนู้นเออมาเอ็นไหมว่านิดๆทองฟืนนี่อ๋อทองฟืนก็สองเนาะทองพี่ทีเห็นไหมว่านี่นี่นี่มีทองล้นนี่หเห็นบ่ปะนิดๆนี่มีทองนั่นแม่นี่ทางนี่งานเก่านี่อ่าเป็นทองเอา นี่นี่ช้างหัวนี่เขาขาวแน่นอนอ่ะเด้อหละอืมเด็ดเด็ดโอ้เนาะเรียบร้อยเนาะนะโคดมันก็โคดเอง嘛เนาะปดโอ๋ออ๋อเป็ดเนาะเหรอฮึเป็ดจำเรื่องเนี่อ๋อนี่มันก็เป็ะจำเดินบ่เป็ดเป็ดอ้าคือคนนี่ใช่เนาะ อ๋อ oh. เอาเรียบร้อยวันนี้ไปวันนี้มือวันนี้โ oh. อ้เนี่ยทุกคนอันนี้คือผลงานของลิงนี่โอ้โา oh. เอา้เอาไปวันนี้โ oh. อ้อันเด เนี่คือผลงานของลี่ทุกคนเลยนี่โอ้ได้อันนี้เขาพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นเลยเชื่อป่ะมันเบาะได้ไฟฟังมันเอาตามที่เขาบอกขึ้นกี่ซี่ขึ้นมังงิ้วขึ้นมังละมุดเบาะเขาสั่งมันได้เม็ดได้โอ้คือจังมักโอ้มักสตอรี่ก็ได้ได้ปิดเอาได้เฉยได้โอเคกขึ้นขอก็ได้เนาะได้ฮักเป็นผัวเป็นผัวโอ้ มักขัดินมักขัดินได้เนาะมักสมเชลยวันนี้ขึ้นได้หมดหน่อยได้หมดส่วนในเขตเท่านี่ก็มีแต่บ้านนี่ได้ที่ฝึกลิงขึ้นกิซี่นะเพราะว่าแถวๆเขตอ่าลำน้ำเซนวนนี่มันจะมีต้นกิซี่หลายต้นไม้อย่างหลายเพราะฉะนั้นแล้วบ้านเท่าแถวๆนี้คือไอพนว่าผมมีแนวเฮ็ดเด้ก็เลยฝึกเอาลิงพวกนี้ไปขึ้นกิซี่ถ้เท่าจะได้มือหนึ่งศอกโล่ดิจะได้ได้แปสิพันคือร้อยกว่าบาทนี่นะ ได้แล้วเท่าจะได้ไปกระสอบง่ายเฮงเท็กได้เดิอันช่วงมันขึ้นเอานี่ก็ได้บ่นี่นี่ดอกเพิงอันนี้ก็ได้บ่แต่อย่ากัดโอ้เสียของเลยเนาะมันบุกจักเนาะอันนี้ดอกเพิงนี่โลชัเจ้าขายนดิยูปีขายเป็นต้นต้นเท่าไหร่เนกะราคาต้นเท่าไหร่ขายต้นลายไม้เท่าพันพันสิบพันเออคุณได้ไงให้ปลูกไว้ลายอาหารลายสังเกตถ้าว่ามีผู้มาฝึกให้ฝึ้ก็จะก็ฝึกอีเนาะ เฟิกก่ยังย่อมแล้วย nice ังย่อมเนาะมัเป็นไไดมันโมเมนต์าหอกยันยันบาเลยแต่ว่าอยากเศร้าเขาเอามาหายเิงนึงนี่ยมันรีบเป็นเบียร์อ่บุกเฟิกใส่เศร้าเมื่อตอนมันเนี่ยโอ้ยเจ้าก่อนยันจตว่าไอ้นองฮ่จะได้จะมันจะเป็นเหมือนกับเป็นนก่อนแน่สมจุดจุดเป็นเจ้าเจ้าอันนั้นเทไร เอาน้ำเท่าไรสองพันสองพันนึงเนาะเอาค่าเสียเวลาหฮหน่อยเดียวนึงเนาะเสียเวลาแล้วก็ซื้ออือซื้อขนมเขาอย่างเนาะขนมซื้อบากไมายให้ซื้อเยอะงันสองพันมันบอสเป็นแต่กินได้ไร้ไหมอืมซื้อแฮมิเกินกับเบิร์เร็ตสมุดระดบเครื่องเดือนเลยอ๋อส่วนใหญ่เนี่ยแม้แต่โตเมะเนาะเพราะตู้พูนี่มันมันถึกมันก้าวลาวหน่อยนึงเนาะมันมันมันใหญ่แบบมันบุฟังความเจ้าของเลยเนาะ บาางกะอยคนมีบกมันก oh, ัดคนมีบกกัดกันกัดเนาะโอ้ครับลูกไฟฟูฟูนอนี่กัดเดี๋ยวห่านเขาเลยใช่ไหมบอกลิงเจ้ากันมีโบลิงเจ้าตะกี้มีแต่ว่าเดือนไหน ห้ายกับต้นหนึ่งเนี่ยของขายแปดพันขายกับแปดพัน้นบันนี้เท่าว่าหมออันบันนันช่วงห้าวัเห็ดทานายนะห้าพันเขาหนาวไปกินท้าป่ยควาไปหาแต้มันเลยตายอ๋อบดลิงเจ้านี้หาคิซีอยู่นชุมชนนี่เนาะหาคิซี่อยู่เนาะได้จังโลว่านี้เจ้าหาคิซี่สองโลโอได้ไปสิพันนี้เนาะไปสิพันโอ้ คือแต่และมือนี่เดี๋ยวนี้เจ้าหน้าก็ออกไปแล้วนี่เนาะออกออไปหากิซี่แล้วนี่เนาะเออ,อ,อ,อก็เ,อออเป็น<ฟ>บางมือมืออยากไปก็ไปมือไปก็บไปนะมือได้เอาว่าโอ้อยากไปหาขี่ก็ไปอ๋อแถวนี้เนาะซี่กันเนาะถ้าว่าไปในเขตเซโน่นแห้งหลายเลยบอกขอไปป้าไอ้พุ่นแถวท่าบุทองเนาะโอ้ทุลายเลยนะจนขี้คานไม่ขืนซี่ดงน้องกระับซี่ดงแมนขี่ดงแมนอืนี่ชั้นนี้มันกัดแล้วได้ ขึ้นไปฟุ้บกัดรถป่วนรถป่ปนว่ากัดบางตัวมากะยู่ขนาดว่ามันแห้งแน่มันกะเจ้าเอามายัเบิ้งว่าอนี่งกิซีดงนั่นนะกิซีดงแม่กิซีดงเบิ้งกับเบิ้งลักษณะเหมือนกิซีดงกต่กิซีหวานเห้ามันจะเป็นลักษณะเออกิซีดงนี่กิซีถึงนเานี่กิซีหวานเห้านี่กิซีป็นซี่วันนี้ราคามันเทกต่างกันบ่บ่สามกันสามกันเนาะร้อยกรสอบสามกันแหลบนี่กิซีคุก อันนี้คือชีลงราคาตามกันแล้วเนี่ยบันนี้ตัวนี้ราคาจะแพงแพงกว่านะแพงกว่าบอกเมื่อกีเต็มมก่อนนะนนั่นตัวนี้แพงกว่าเดี๋ยวนี้มันยังผสมทอกันแล้วที่ใบ่านี่เออขึ้นกระดิ่งเออแบบนี้เลยสิสุดปับไหวขึ้นั่นเลยเปิ่นยากเบิ่งเม่กเบิังเออเอาทุกคนเออแล้วเล่าทีนี้พาดมาทางนี้ก็เลยถ่ายให้ทุกคนนะเบิ่งทุกคนเอ้าวันนี้เราไปป้าบริบาลนี้